สวัสดีครับเดี๋ยวไปชมการปล่อยพลังคลื่นน้ำกันนะครับ เข้าเลยครับ สิบหกต่อเก้า ไปเลือก วิดีโอที่ ถ่ายทำเอาไว้นะครับ ครับก็เป็นท่าการแบบ กำลัง เรียกพลังน้ำนะครับ แล้วก็เดินมาแบบเรียกไฟครับ ครับ นี่ก็เป็นฉากจบ ก็เดี๋ยวเราไปดูจังหวะที่ นี่เอาจังหวะนี้ น้ำจะพุ่งมาตรงนี้ เราก็ไปเอา ฉากเขียวมาเลยครับ ฉากเขียว ขึ้นน้ำ นี่ นี่น้ำพุ่ง ละลายฉากเขียวก่อนนะครับ ด้วยโครมาคี กดปุ่มเปิด อืม อืม เออ สีเขียวยังติดอยู่ก็ไป ตัวกรองสีครับ เอ้ยนี่การผสม ตัวกรองสีครับไปเลือกพื้นฐานครับ ไปเลือกขาวดำครับ เลือกเบอร์สอง ครับ อ่า นี่เราก็ไป ไปปรับแสงนะครับแสง อ่า อ่าได้แล้วทีนี้เราก็ขยับเลื่อนเลยครับ นี่ตรงนี้ ลองดูก่อนอ่า ปล่อยพลัง อ่า ปั๊ม แล้วก็เราก็ทำเหมือนเดิมครับ จิ้มไปที่เฟรมฉากเขียวนะครับกดไปที่สามจุดมุมซ้ายเลือกคัดลอกครับ เราก็ไปขยับ ไปตรง ถัง ติดถูกเลยครับ ปัง แล้วก็มา คัดลอกครับ ถังถังถังนี้ถังนี้มั่ง ก็ปรับเอาครับย่อเอาครับ ย่อเล็กลงหน่อยก็ได้ครับ ครับ ติ๊กถูกครับ อ่า ฮึบ ปล่อยพลัง ทีนี้เราก็ไปคัดลอกครับ แต่ layer ที่สี่ทำไม่ได้แล้วนะครับ เราต้อง save ออกก่อนนะครับ เพราะว่าลงได้แค่สาม layer สามวิดีโอครับ ลบไป เดี๋ยวเราไป save ออกนะครับ
อืม save ออกเลยครับ export ออกเลย รอแป๊บนึง
อ่าพอเราได้วิดีโอ Export แล้วเดี๋ยวเราไปทำใหม่ครับ เข้าโครงการใหม่ แล้วก็เอา Export มาเมื่อกี้มาเลยครับ ปล่อยพลัง ได้สามถัง ทำถังที่สี่กันนะ ก็ไปเลือกฉากเขียวลงมาครับทำเหมือนเดิม ติ๊กถูกครับมาลาย โคมาคีนะครับ แล้วก็ไป ตัวกองสีนะครับ เลือกขาวดำครับเลือกเบอร์สองครับ เดี๋ยวไปปรับ ปรับสีนิดนึง การแต่งสี ติ๊กถูกไหมครับ อืม อ่าทีนี้เราก็พอได้จังหวะเข้าที่แล้วครับ นี่เลยถังนี้ ย่อไปนิดนึงครับ วางให้ตรงถัง โอ้ย <laughs> ก็ได้แล้ว เรียกพลัง ขึ้นน้ำ เสร็จแล้วเรามาดูจังหวะ นี่วนวนเนี่ย เอาฉากไฟลงมา นี่เลยฉากไฟ เอฟเฟกต์ฉากไฟ ไปการผสมครับ เลือกหน้าจอ นี่ประมาณนี้เดี๋ยวดูเขาเล่นก่อนครับออกมายังไง อ่านี่ออกกันคนละฝั่งเลยครับก็ไม่เป็นไรครับวิธีแก้ก็คือไปหมวดกระจกครับ หมุนซะไปทางซ้าย ตามตัวนักแสดง ลองดูไหม อ่าเราก็ต้องขยับ นี่ มาอยู่ในถังซะ ต้องใจเย็นๆทำนะครับ วนวนวนไป อ่าได้แล้ว เดี๋ยวไปลบดูใหม่ครับ เรียกพลัง คืนน้ำ เรียกไฟ ได้แล้ว ได้แล้วก็ใส่ควันไปหน่อยครับช่วงช่วงนี้ครับ ใส่ควันไปอีก ฉากควัน อยู่ไหนเอ่ยฉากควัน ติ๊กถูกครับ ไปหาควันเยอะๆเหมือนเดิมครับ นี่ควันเยอะๆตัดซ้ายออกเลย ใช้ช่วงควันเยอะๆเข้ามา อืมประมาณนี้ ไปทำการผสมครับ เลือกหน้าจอครับ ความทึบลดลงหน่อยครับ ประมาณหกห้าสิบแปด ขยายเลยครับ อืม นี่ครับก็ได้แล้ว เราก็ตัดออกเลยตัดขวา แล้วก็ทำจางหายโดยเคลื่อนไหวตอนออกนะครับ สุดเลย โอเคก็ได้ครบสมบูรณ์แล้วครับ พลังเรียกน้ำจงมา น้ำมา ก็เรียกไฟต่อ ไฟมา เครื่องค้างซะแล้วครับ เนี่ยครับก็ลองเอาไปปรับกันดูนะครับ แล้วก็ใส่เพลงใส่ sound effect เสียงต่างๆนานาครับให้มันดูตื่นเต้นเร้าใจครับ คลื่นพลังเรียกน้ำเรียกไฟ ไฟไม่มาครับเครื่องน็อก เดี๋ยวลองไป Export ดูนะครับว่าจะมาไหม นะครับเดี๋ยวเราลองเปิด จากการ Export เมื่อกี้ดูนะครับเป็นยังไง โอ้ย พลังน้ำมา น้ำมาแล้วก็ มาเรียกไฟต่อครับ ไฟป้า โอ้โห นี่ครับ ลองไปทำกันดูนะครับ เทคนิคไม่ยากนะครับ วางให้ตรงถังอย่างเดียวครับ แล้วก็ทำท่าแสดงหน่อยครับ ใส่ sound ใส่เพลงใส่เสียงเอฟเฟกต์เข้าไปโอ้สนุกสนานกันนะครับขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ ไฟจงมา